พี่หกคะ ถ้า คนเราคบกันมาได้สามเดือน พอเริ่มเข้าเดือนที่สี่พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป จากที่เคยสนใจใส่ใจกันก็ใส่ใจกันน้อยลง แล้ว ก็ มีหายหายไปบ้างวันสองวัน แต่ทุกครั้งจะเราก็จะลองติดต่อกลับไปก่อน จนมาตอนเนี้ยเขาหายไปสี่วันแล้วค่ะ
AIS ร่วมกับ Hoksingha ขอพาคุณมาเช็คสัญญาณหัวใจ วัดอุณหภูมิความรัก ด้วยข้อความสั้นๆ เป็นกระจกส่องให้คุณเห็นหัวใจตัวเองและเขาคนนั้น พบกันที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช AIS